มาค่ะ เจอกันกับพี่แอมอีกแล้วนะคะ วันนี้กับรถทำงานทำเงินนะคะ เชิงพาณิชย์ ราคาโคตรถูกเลยค่ะพี่ๆค่ะ ราคาแค่ 299,000 บาทนะคะ ผ่อนแค่ 5,000 ตลอดสัญญาเองค่ะพี่ๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องแอมพาไปดูนะคะ อ้าวมาค่ะ น้องเป็น Toyota r e v o ตอนเดียวติดตู้ทึบนะคะพี่ๆค่ะ 2.4J นะคะ ตัวนี้ปี 2017 ค่ะ น้องมาพร้อมกับหน้าเดิมๆแบบนี้กันเลยนะคะ พี่ๆขาหน้าเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าเนาะจะไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ พี่ๆขาสวยใสสะอาดแบบนี้กันเลยจ้า ส่วนในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อกระทะเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ยางปีใหม่ ๆ เราจัดให้แบบนี้กันเลยนะคะ ใช้งานกันยาวๆไปเลยจ้ะพี่ๆจ๋า ดูดอกยางนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ พี่ๆขาใช้งานได้นานแน่นอนค่ะพี่ๆขา มาค่ะ มาดูในส่วนภายในของน้องกันดีกว่านะคะ เปิดเข้ามาจะเจอแบบนี้นะคะคันนี้เราแปลงเป็นระบบไฟฟ้าให้แล้วนะคะ พี่ๆขาข้างในคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้กันเลยจ้า เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังเรียบหรูแบบนี้กันเลยค่ะพี่ๆขา ในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นระบบ 5 สปีดเกียร์นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นก็สามารถเชื่อมต่อ USB ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะพี่ๆขา เราไปดูที่บังแดดกันบ้างนะคะ ที่บังแดดนะคะ สะอาดแบบนี้กันเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนกันเลยนะคะ พี่ๆขา สวยงามจริงๆจ้ะ สำหรับคันนี้เนาะเราตรวจให้แล้วนะคะถึง 344 จุดจากบริษัท Apple กันเลยนะคะพี่ๆขา ไปดูส่วนของตู้ทึบกันเนาะตู้ทึบเราติดตั้งตู้ให้ใหม่นะคะคันนี้ติดตั้งตู้ให้ใหม่สูงถึง2เมตร10เซนติเมตรกันเลยค่ะพี่ๆค่ะจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมพร้อมวิ่งงานกันเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปจดทะเบียนอีกรอบเนาะ คันนี้นะคะเรามีกันชนท้ายมาให้พร้อมกันเลยจ้า มาค่ะลองไปดูข้างในของน้องกันดีกว่านะคะ คันนี้เราติดตั้งให้ใหม่นะคะ เป็นไม้อัดแบบนี้นะคะ ไม้อัดแบบนี้ติดให้ใหม่แบบนี้ค่ะเลยค่ะ สวยๆเนาะข้างในกว้างขวางแบบนี้กันเลยค่ะกลิ่นใหม่ก็ยังอยู่เลยนะคะ พี่ๆขารับประกันเลยค่ะว่า ของของท่านไม่เปียกฝนอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆขา แล้วก็จะเห็นสีฟ้าๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นที่ไอ เรื่องแสงนะคะ สามารถมองเห็นได้ชัดนะคะ จะได้ไม่ เกิดอุบัติเหตุนะคะ เวลาขับรถเวลา เอารถไปวิ่งทำงานทำเงินนะคะ พี่ๆขา มาค่ะ คันนี้นะคะ เราตรวจให้แล้วถึง 344 จุดกันเลยจ้า รับประกันได้เลยค่ะ ออกรถกับเรานะคะ ได้รถที่สวยและดีแน่นอนจ้ะมาค่ะ ลองมาดูต่อที่ห้องเครื่องของน้องกันดีกว่านะคะ จะเห็นสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้กันเลยเนาะ ฝากระโปรงก็สภาพดีเกือบจะ 100% กันเลยค่ะพี่ๆค่ะรับประกันเลยค่ะว่ารถของเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะสังเกตได้จากตัวนี้นะคะรอยปั๊มเมคอาร์ตเดิมๆรูกลมเดิมๆแบบนี้นะคะแผ่นเพจต้องแนบติดชิดตัวรถแบบนี้กันเลยค่ะพี่ๆค่ะรับประกันได้เลยค่ะรับประกันเครื่องยนต์ให้พร้อม รับประกันหลังการขายให้อีกค่ะพี่ขา แล้วเรายังมีบริการช่วยเหลือให้อีก2 ปี 24 ชั่วโมงนะคะพี่ๆค่ะมาพร้อมกับโปรโมชั่นเดือน 9 นะคะลดสุดขีดแถมสุดคุ้มว้าวว้าวว้าวค่ะจองออกรถเดือนกันยายนนี้นะคะเพียง999 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านส่งรถให้ถึงที่เลยค่ะกับน้องคันนี้นะคะราคาแค่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะผ่อน 5,000 ตลอดสัญญากันเลยค่ะสนใจน้องคันนี้นะคะโทรหาน้องแอมเลยค่ะ 081-499-9044 จ้าช้าหมดอดนะจ้า